สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับเซียนหลิมไปกันต่อ หรือว่าไปกันต่อกับเซียนหลิม วันนี้จะนำเสนอ วิ่งบนสองตัวมาตัวในงวดที่ผ่านมางวดที่สิบสี่ เข้าวิน สิบสี่งวดติด ไม่ผิดคือเรื่องจริง งวดนี้คืองวดที่สิบห้ามาดูกันว่าจะเป็นยังไง จะวินหรือจะเฟล ท่านผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมามา สองตัวเลย เลขเก้ากับสอง เก้ามาหลักร้อย เอาร้อย สองมาหลักหน่วย งวดที่ผ่านมานี่นะเลขออก สเต็ปที่เซียนหลิมเคยนำเสนอเป็นประจำเนาะคุณผู้ชม สเต็ปสามเนี่ย งวดก่อนเด่นบนวางไว้ที่ ที่เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า สอง ชุดนี้ สเต็ปสามเดินสาม หกเก้าสอง เก้าหกสอง จัดไปใส่ไม่ยั้ง ถ้ารู้มันก็ดีท่านผู้ชมเลย สำคัญที่มันไม่รู้เอา งวดนี้เดินบน จะวางหรือไม่งวดที่ผ่านมา ไม่เข้าวิน เดี๋ยวงวดนี้จะว่างเป็นทั้งเด่นทั้งรอง งวดนี้มาชุดรองเลยท่านผู้ชม ชุดรองก็คือฝั่งตัวแทนของสี่ สี่บวกห้าเท่ากับ เก้า เจ็ดบวกห้าเท่ากับสอง ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้าคือชุดรองเก้าเก้าสองห้า แต้มเดียว <laughs> แต่เป็นเก้าสองหกนี่ ใช่ เดี๋ยวงวดนี้เซียนหลิมจะว่างชุดเด่นแล้วก็ชุดรอง จะเป็นแนวทางในบนบนให้ติดตัวนี้ไว้จะมีบนบนบน เริ่มต้นที่ชุดเด่นบนก่อนกันแล้วกันท่านผู้ชมนำเสนอมานานแล้วนะ จ้ะไม่ใช่เพิ่งนำเสนอ งวดที่ผ่านมาหลุด วางก่อนวางก่อนเด่นบน หนึ่งสิบหนึ่ง หกเจ็ด ต้องวางแนวทางก่อนท่านผู้ชมจับจุดก่อน แนวทางเด่นบนมันจะมาลักษณะจังใด งวดนี้สิมาจังใด ในเมื่อวางเด่น ก็ต้องมีรอง เป็นเรื่องธรรมดา มีเด่นมีรองมีเต็ง แล้วก็มีไม่เต็ง ในจุดเด่นบน วางไว้ที่ ศูนย์สามหก ชม ศูนย์สามหก หกมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่จะเป็นสูตร เป็นสูตรที่เซียนหลิมเคยนำเสนออยู่เด้อ ในชุดครบบนน่ะสูตรนี้ ที่เอามาวางเป็นเด่นเอา ในชุดเด่น เด่นบนก็คือบนเด้อท่านผู้ชมยังงวดที่ผ่านมาศูนย์ไปล่างกับโบเกี่ยวกันหรอก ไม่เกี่ยวกันตัวนี้คือบนเป็นบน เอามาดูร่อง ก็เป็นแนวทาง นี่คือจุดร่อง ห้าแปดหนึ่ง มาดูว่าจะมาฝั่งไหนทีเนี่ยมาเนี่ย มาชัวร์ มีแน่นอน ผู้ชมบน เอาไปกันที่ สูตรที่ตั้งใจจะนำเสนอท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็ขอมาอยู่ จัดให้ซะหน่อย วันที่สิบ เอองวดที่สิบห้าไม่ใช่วันที่ท่าน ท่านเซียน มาดูงวดที่สิบห้าจะเป็นยังไงแข็งแกร่งอยู่บ่หรือจะบอบบาง รางวัลที่หนึ่งเก้าหกสอง ศูนย์ศูนย์ หกสี่แปด ห้าหกหนึ่ง นำสามตัวหน้าเลยคุณผู้ชม สามตัวหน้าท้ายสามตัวหน้า หน่วยหน่วย สิบล่าง ท้ายสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกห้าคงที่ เก้าบวกหกสิบห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกห้าเท่ากับ สิบสาม สามบวกสามได้เท่าไหร่ท่านผู้ชม ได้เท่าไหร่ ตัวที่มันมาบ่อยๆนี่แหละ เป็นสามกับหกเอาแล้วสิ จะเป็นยังไงนี่ คือมื่นได้เลยหกนี่ งวดที่ผ่านมาบอบอมาในชุดบนของเซียนหลิมเลยท่านผู้ชมเลขหก เซียนหลิมก็คิดว่าเขาจะไป ว่าสูตรบ่บ่มีหกพ่อโต จับจังไดก็บ่เข้าถ้าบ่มีหก งวดนี้ วิ่งบนสองตัวมาตัว มาสองตัว ก็มาคือกัน ต้องใส่ตำแหน่งใส่ชื่อใส่ ตำแหน่งที่เขาเล่นให้หน่อยวิ่งบน สองตัว มาตัว เดี๋ยวจะมาหูตำแหน่ง งวดที่สิบห้า คนลงบางทีก็จนงงนะคุณผู้ชม งวดที่เท่าใดวะเนี่ย ในจุดสรุป เพราะว่าลงเซียนหลิมลงเริ่มลงงวดไอ้ สูตรนี้เริ่มลงนี่ประมาณ งวดที่หกหรือเปล่าคุณผู้ชม ในตอนนั้นลงคำว่าสูตรใหม่ ก็เดินยาวมาเรื่อยๆมาเข้างวดที่สิบห้าน่ะ คำนวณแต่แต่ละเทื่อบางที่ก็ตัวเลขก็บ่สวยหรูแต่ว่ามา เอามาดูงวดนี้จะเป็นจังไหนท่านผู้ชมชอบก็จัดขัดก็ถอยออกบ่ว่ากันบ่ว่ากัน แต่ว่าที่เห็นเห็นเนี่ย มันไปตรงกันเลยเนี่ย ตรงกันเลยในสามกับหกเนี่ย แล้วก็ซื้อว่าจะไปตรงกับชุดที่ เป็นชุดประกบ นำมาแต่ละงวด ชุดนี้คือกันเนี่ย งวดที่ผ่านมาได้เจ็ดกับศูนย์น่ะ ตามที่บอก ถ้าเจ็ดไม่มาก็สองมา สองก็มา วันนี้แต่สามบ่มากอะบางนี้แหละ บางนี้แหละที่มาแทนอ่ะ หรือมาจะมาทั้งคู่ก็แล้วแต่แล้วแต่เขา สุดท้ายท้ายสุด ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมเป็นกำลังใจกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ